และเวทีเสวนาการส่งเสริมความเสมอภาคและการกระจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศตามพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศปีพุทธศักราช 2558 ครับวันนี้กับผมนายวัชระทองการครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับณโอกาสนี้ครับกับผมขออนุญาตนะครับต้อนรับท่านประธานในพิธีโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับท่านวรญาณบุญราชวันนี้ครับท่านให้เกียรติเดินทางมาร่วมเป็นประธานในพิธีณโอกาสนี้กับผมขออนุญาตแนะนำครับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านวรญาณบุญราชขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ และลำดับถัดไปนะครับขออนุญาตนะครับต้อนรับนะครับคุณสิริวัลยินตั้งครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหารครับ ท่านต่อไปครับขออนุญาตนะครับต้อนรับท่านนายแพทย์โสพลนินกำแหงครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลริมมุกดาหารครับ ท่านต่อไปนะครับคุณทันชวีนะครับสุขสมบัตินะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ ท่านต่อไปครับคุณปัญจพรนะครับที่พรทันนะครับศึกษานิเทศสพปมุกดาหารครับ ท่านต่อไปนะครับคุณพัชรวรรณจันทรสาขาครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองมุกดาหารครับ ท่านต่อไปครับท่านผู้อำนวยการเดชนิพันธ์นะครับธนกิจตาครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล2วัดเนรมิตครับ ท่านต่อไปครับท่านนางสาว ดาวดวงดีนะครับพัฒนาธนทรัพย์นะครับเลขานายกเทศบาลมุกดาหารนะครับท่านต่อไปนะครับคุณจักรพันธ์วงศ์วริศนันท์นะครับผู้จัดการฝ่ายบริหารพื้นที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์มุกดาหาร ท่านต่อไปครับท่านดร.ก่อสิทธิ์นะครับดีวงศ์นะครับผู้อำนวยการนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีมุกดาหารครับ และท่านต่อไปนะครับว่าที่ร้อยตรีกิติวัฒน์มณีล้ำครับผู้อำนวยการสวทมุกดาหารครับ ซึ่งวันนี้นะครับต้องบอกว่าแขกและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเดินทางมาเนืองแน่นนะครับพื้นที่ของการจัดงานในพื้นที่แห่งนี้เลย
เรียน นายวรญาณ บุญณราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ในนามผู้จัดงาน Mukdahan Pride Festival 2024 ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแถลงข่าว กิจกรรม Mukdahan Pride Festival 2024 และเปิดเวทีเสวนานโยบายสาธารณะเพื่อสร้างความเท่าเทียมทางเพศในวันนี้ จุดเริ่มต้นของเดือนภาคภูมิใจนะคะ เกิดขึ้นในครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช 1960 ซึ่งในขณะนั้นสังคมโลกยังไม่เปิดกว้าง ที่จะยอมรับกลุ่มมีความหลากหลายทางเพศเท่าที่ควร รวมทั้งประเด็นเรื่องความรักร่วมเพศ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย รวมถึงการแต่งตัวต่างๆ ที่ไม่ตรงกับเพศสภาพ หนึ่งในนั้นก็คือที่ไม่ตรงกับตามเพศสภาพจะถูกรังเกียจในสังคม จึงเพียงมีไม่กี่พื้นที่ที่เปิดกว้างในการยอมรับคนที่เป็นรักร่วมเพศ หนึ่งในนั้นก็คือ Stonewall Inn บาร์เกย์ในนิวยอร์กและที่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Pride Parade ของ LGBTQ Pride นั่นเอง จากเหตุการณ์จลาจล Stonewall เกิดขึ้นในเดือนมิถุนาปีคริสตศักราช 1969 ที่ Stone Inn โดยในวันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตรวจค้นตามปกติ แต่ในครั้งนั้นนะคะ ต่างจากที่เคยค่ะ เพราะผู้คนในบาร์ต่างก็ขัดขืนและไม่ยอมต่อการเลือกปฏิบัติของตำรวจ จนเกิดเป็นการจลาจลขึ้น และขยายเป็นวงกว้างในที่สุด เหตุการณ์รุนแรงในครั้งนั้นค่ะ จึงกลายเป็นที่มาเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียม ของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศทั่วโลก และ1ปีหลังจากนั้นนะคะ ก็เกิดการเดินขบวนของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศครั้งแรกในนิวยอร์ก ลอสแอนเจลิสนะคะ และมีการเดินขบวนในอีกหลายแห่งทั่วโลกตามมา จนกลายเป็นการจัดงานเฉลิมฉลองที่เต็มไปด้วยสีสันความสนุกสนาน และความฉูดฉาดแบบในปัจจุบันนั้นเองค่ะสำหรับการจัดงานแถลงข่าว Mukdahan Pride Festival 2024 มีกิจกรรมการจัดเวทีเสวนานโยบายสาธารณะเพื่อสร้างความเท่าเทียมทางเพศ การเดินแฟชั่นโชว์เป็นต้นนะคะ ผู้เข้าร่วมประกอบด้วยนะคะ หน่วยงานภาครัฐและก็เอกชน รวมทั้งภาคประชาสังคม และประชาชนทั่วไป รวมถึง community ชุมชน คนที่มีความหลากหลายทางเพศที่ต้องการแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางเพศนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ 1. เพื่อสร้างความตระหนักรู้แก่สาธารณชน และเป็น แก่สาธารณชนนะคะ ประเด็นความหลากหลายทางเพศ และการสร้างทัศนคติที่ดี เพื่อลดอคติทางเพศ ความกลัว ความเกลียดชังต่อผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ เพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ ความเสมอภาคทางเพศ และขจัดการเลือกปฏิบัติ โดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ ลดการกดขี่ทางเพศ การคุกคามทางเพศ ตามประกาศเจตนารมณ์ของการส่งเสริมความเสมอภาค และการขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ระหว่างเพศตามพระราชบัญญัติ ความเท่าเทียมระหว่างเพศพุทธศักราช 2558 และสุดท้ายค่ะ เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจในตัวตนของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ในเดือนแห่งความภาคภูมิใจ Pride Month นะคะ ตลอดเดือนมิถุนายน 2567 ในเดือนนี้นะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็จะกำหนดขึ้นในวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ น้องๆเยาวชน แล้วก็ ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวเปิดงานแถลงข่าว Mukdahan Pride Festival 2024 และเวทีเสวนานโยบายสาธารณะเพื่อสร้างความเท่าเทียมทางเพศ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารภาคเอกชนที่นั่งอยู่สองท่านนั่นก็คือผู้แทนของโรงพยาบาลปิ้นมุกดาหารนะครับ ผู้แทนของผู้บริหารของโรบินสัน ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ที่เคารพทุกท่านนะครับกับผมนายวรญาณ บุญณราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีความยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแถลงข่าว กิจกรรม Mukdahan Pride Festival 2024 และเวทีเสวนานโยบายสาธารณะเพื่อสร้างความเท่าเทียมทางเพศในวันนี้ ก่อนอื่นต้อง ขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับว่า จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเรื่องธรรมดามาก ถ้าเรายอมรับว่าใดๆในโลกนี้เกิดมาเพื่อมีความแตกต่าง มีความหลากหลาย และเป็นธรรมชาติโดยแท้นะครับว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ย่อมมีความแตกต่างและมีความหลากหลาย แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราจะยอมรับความแตกต่างความหลากหลายนั้นได้หรือไม่ อันนี้คือประเด็นที่เป็นข้อสังเกต นับตั้งแต่ว่าเมื่อกี้ทางท่าน ผู้จัดการ น้องได้พูดถึงเรื่องของจุดกำเนิดของการมาช่วยกันขบคิดในเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องขบคิดและเริ่มที่จะ ยอมรับในสิ่งที่เป็นความแตกต่างนะครับ ต้องกราบเรียนว่าในส่วนของตัวกับผมเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญและก็ให้ความเคารพกับสิทธิเสรีภาพ ความเท่าเทียมโดยเฉพาะทางเพศหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นความแตกต่างในเชิงความคิด เห็นใดๆก็แล้วแต่นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นความแตกต่างที่เราทุกคนควรจะต้องให้ความเคารพและถ้าทุกคนเราเข้าใจแล้วก็ ให้เกียรติเนี่ยก็จะสามารถดำเนินชีวิตไปได้โดยปกตินะครับ ที่สำคัญก็คือว่าในส่วนของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยโดยรัฐบาลโดยกระทรวงความเป็นมนุษย์ความหลากหลายทางเพศเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะมุกดาหารเท่านั้นที่จัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็คงจะเป็นหลายๆจังหวัดหรือทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะที่กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานะครับผมเองก็มีโอกาสได้ไปส่องที่กรุงเทพมหานครมาก็เห็นการจัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้นะครับก็ เป็นการจัดกิจกรรมที่มีความคึกคักและก็ยิ่งใหญ่นะครับซึ่งในส่วนของมุกดาหารก็เช่นเดียวกันนะครับว่าวันที่16มิถุนายนที่จะถึงนี้ เราก็จะมีการจัดกิจกรรมโดย ทีมงานที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่ส่วนราชการต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็คิดว่าสีสันของมุกดาหารก็คงจะไม่แพ้ที่ไหนนะครับ ก็อาจจะบอกว่าน้องๆกรุงเทพก็ว่าได้นะครับแล้วก็เราน่าจะ ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆทั้งส่วนราชการทั้งภาคราชการทั้งภาคเอกชนนะครับ องค์กรต่างๆก็คงจะมาร่วมกิจกรรมกันนะครับก็ในวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับก็มีกิจกรรม Mukdahan Pride Festival 2024 ซึ่งผมคิดว่าก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ แล้วก็วันนี้คงจะมีเวทีสัมมนาเสวนาด้วยใช่ไหมครับก็เดี๋ยวคงจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับก็ถือโอกาสนี้ในนามของจังหวัดขอบคุณ กลุ่มหอแก้วสีรุ้งขออภัยนะฮะจำชื่อยังไม่ค่อยได้นะจำได้แต่หน้าคนนะฮะ เพราะว่า สวยๆกันทุกคนนะฮะ และที่สำคัญนี่ความในใจนะมายืนอยู่ท่ามกลาง ท่านผู้มีเกียรติด้านหลังนี้ผมก็รู้สึกว่า มีความอบอุ่นมากนะครับแล้วก็รู้สึก ไม่รู้ข้างหลังโอเคกับผมไหมนะฮะ โอเคไหมฮะ ก็อันนี้ก็เป็นกันเองนะฮะก็จริงๆไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเราคงมีการพูดคุยกันใส่เสวนากันสิ่งสำคัญของงานนี้ <coughs> คือการรับรู้การเข้าใจการเข้าถึงความหลากหลายความแตกต่างการเคารพ ให้เกียรติกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันเป็นความแตกต่างเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็จะอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขสุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยากเห็นว่า ประเทศไทยหรือว่าในจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเราไม่มีการจัดงาน Pride Festival อีกแล้ว ความหมายก็คือว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งรณรงค์เรื่องนี้อีกแล้วมันคือเรื่องปกติวิสัยที่เราเข้าใจกันได้นะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายสุดท้ายที่ผมคาดหวังไว้นะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานแถลงข่าว กิจกรรม Mukdahan Pride Festival 2024 และขอให้การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ทุกประการนะครับขอบพระคุณครับ
ซึ่งวันนี้ครับทีมงานโรงพยาบาล นะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างสูงขอได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้จบแล้วสำหรับงานแถลงข่าวมุกดาหารนะครับ Pride นะครับ Festival 2024 และการนะครับเสวนาส่งเสริมความเสมอภาคและก็ขจัด
หรือเป็นความคืบหน้าเป็นความก้าวหน้าของสิ่งที่ทุกท่านพยายามที่เรียกร้องก็ว่าได้นะครับประการที่2เนี่ยผมคิดว่าเรื่องของสิ่งที่เรากำลังเรียกร้องเนี่ยพื้นฐานที่สำคัญก็คือว่าคนในสังคมจะต้องให้การยอมรับในความแตกต่างนะครับให้ความเคารพแล้วก็ให้เกียรติ3คำนี้ถ้าคนในสังคมทุกคนเนี่ย มีให้แก่กันแล้วเนี่ยผมคิดว่าปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับและสิ่งสำคัญก็คือความแตกต่างนั้นไม่ใช่เฉพาะเพศเท่านั้นอย่างที่น้องพูดนะครับก็คือมันมีความแตกต่างในหลากหลายไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาสูงต่ำดำขาวผิวพรรณต่างๆเหล่านี้ก็คือความแตกต่างที่เราต้องให้การยอมรับให้ความเคารพแล้วก็ให้เกียรติกันและกันนะครับและสิ่งสำคัญก็คือว่าวันนี้ผมคิดว่าเราเดินทางมาถึงจุดนี้นะครับเราก็คงจะต้องให้กำลังใจกันและกันนะครับแล้ววันนี้ก็ผมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ อยากจะให้กำลังใจแล้วเราก็เดินทางร่วมกันไปนะครับในการต่อสู้ในครั้งนี้ให้ ถึงฝั่งฝันเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ
วันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Mukdahan Pride Festival
การเปิดงานแล้วก็การแถลงข่าวและอย่าลืมครับวันนี้เรามีกิจกรรมแล้วก็มีการแสดงน้องๆจากโครงการ
2024ค่ะ เรียนเชิญนะคะ
To Be Number One มาสนับสนุนให้กับทุกท่านได้ชมกันด้วยใครอยากเห็นฝีไม้ลายมือนะครับของน้องๆที่จะมาแสดงบนเวทีแห่งนี้นะฮะก็เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งและก็อย่าลืมนะครับธงที่ทุกท่านนำมาวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห
วัน นี้เป็นการแถลงข่าวแล้วก็มีเวทีเสวนาร่วมด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันที่ 16เนี่ย อย่าลืมเข้าร่วมขบวน Pride Move ซึ่งเป็นขบวน Pride ที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ เราจะมีจุดสตาร์ทเวลา 15 นาฬิกาที่ ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเดินยาวไปถึงมุกดาหารสแควร์อย่าลืมมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวสีสันสวยงาม ธงที่เป็นธงสัญลักษณ์นะครับถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองจะ